อ่าโอเคนะผมก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาสอน อ่าเปลี่ยนซีลอัดน้ำมันโช้ค OHLINS นะครับผม อันนี้ก็เป็น OHLINS ของ X-Max นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมได้อัดไปแล้วนะครับผมข้างหนึ่งนะอันนี้ก็เซตน้ำมันเรียบร้อยนะครับผม อ่าเปลี่ยนซีลเรียบร้อยอ่า ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนอีกอันนึงนะผมซึ่งผมยังไม่ได้ทำ ผมแค่อ่ารื้อออกมานะผมอ่า ก็วิธีเอาออกนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ สมมุติว่าอันนี้ เพื่อนๆจะเปลี่ยนอ่าซีลอันนี้มันรั่วนะผม ก็แค่อ่าเอาตัวนี้ออกก่อนนะ บีบสปริงลงไปนะผมหรือว่าอ่างัดก็ได้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ นะผม งัดประมาณนี้ อ่าแล้วก็เอาเอาชิ้นนี้ออกนะเพื่อน ชิ้นนี้ออกได้เลย พอออกไปปุ๊บนะผมสปริงมันก็จะหลุดออกมา อ่าพอสปริงหลุดออกมานะครับผมอ่า เพื่อนๆก็ต้องเอาชิ้นนี้ออก อ่าประมาณนี้ ชิ้นนี้นะผม สมมุติว่าอ่ามันเป็นแกนนะผมแกนอยู่ข้างในอ่ะแล้วก็ชิ้นนี้มันจะประกบนะผมประกบเข้าไปเฉยนะเพื่อนๆมันจะไม่ได้ใช้เกลียวนะผมซึ่งมันจะ ประกบเข้าไปเฉยๆนะอ่าเพื่อนๆก็อ่า สกัดออกก็ได้ ทำไงก็ได้นะผมให้มันออกนะซึ่งอันนี้ผมได้อ่าทำการ เอาคีมล็อก บีบนะผมแล้วก็หมุนออกเลย มันก็จะหลุดออกนะผม แล้วก็อ่าพออ่าเพื่อนๆเอา ไอ้นี่ออกแล้วนะผม มันจะมีกิ๊บอ่าแบบนี้อยู่ข้างใน อ่าเพื่อนๆก็เอาคีมหุบนะผม อ่า หุบออกได้เลยนะผมซึ่งอ่าเอาออกได้เลย พอออกได้แล้วนะผม อ่ามันจะเป็นซีลอยู่ข้างในอีกนะผม ซึ่งอ่าซีล ผมได้เอาทิ้งไปแล้ว แล้วก็อ่า นี่คือหน้าตาซีลอันใหม่นะผม ซึ่งอ่าได้สั่งมาตัวละ สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับผม ซึ่งซีลจะใช้สองตัวนะเพื่อนๆอ่าอันนี้ก็จะอ่ารีวิวให้ดูคร่าวๆนะผมว่าข้างในโช้คมันเป็นประมาณนี้อ่า ตรงนี้นะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆรื้อออกมาเพื่อนๆจะเห็นอยู่แล้วแหละนะ อ่าผมจะให้ดูภาพคร่าวๆซึ่งตรงนี้นะผม ก่อนที่เราจะเอาอะไหล่ที่มันอ่าเสียบอยู่ข้างในเนี่ยเพื่อนๆปกติอ่า มันจะเสียบอยู่ประมาณนี้ เนี่ย ประมาณนี้เรียงตามผมได้เลย เนี่ย มันจะอยู่แบบนี้ แล้วก็อ่าไอ้นี่ จะอยู่ก่อนนะอ่ะ อันนี้ ไม่นับแล้วกันไม่ได้เอาใส่นะครับผมอ่ะโอเค ก็ต่อไปนะผมมันก็จะเป็นอ่า อันนี้ นะครับผม แบบนี้ ก็แบบนี้ ระหว่างตรงนี้นะผมจะเป็นซีลสองตัว อ่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีอันนี้ครอบมานะผมเป็นแหวนบางๆ แล้วก็อันนี้ปิด อ่ะ เพื่อนๆจะสงสัยว่าเอาซีลออกยังไงนะผม ซึ่งซีลมันจะกั้นอยู่ประมาณนี้ ไอ้นี่อ่ะ ตรงนี้ผมได้เจียออกนะเพื่อนเนี่ย หัวตรงนี้นะ อ่ะ ผมจะโฟกัสให้ดู หัวตรงนี้นะผมจะเห็นรอยเจียของผม ซึ่งเขาได้อ่าทำการ น่าจะอัดไว้นะผม อัด อัดบีบลงไปนะผม ให้มันเป็นอ่า ให้อันนี้มันไม่หลุดออกนะผมอ่ะ ทางโรงงานได้อ่า น่าจะทำการอัดนะครับผม มันจะไม่หลุดออกง่ายนะ อันนี้ผมได้เจียออกนะผม อ่ะ เจียออก ประมาณนี้ อ่ะ ก็เอาออกได้เลย นี่เห็นรอยเจียผมอยู่นะเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้นะผม เราเจียออกเราก็ดึงอันนี้ออกได้เลยนะเพื่อนอ่ะ อ่ะ ถ้าใครทำตามนะผม อ่ะ ผมอาจ ผมอาจจะ อ่า อธิบายได้ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับผม ก็เพื่อนๆยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆรื้อออกมาของเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณผมเลยนะครับผม อ่ะ ส่วนกระบอกข้างในนะผม ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ เป็นหลอกนะผม ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาแพงอยู่นะเพื่อนๆ คู่ละประมาณ สี่พัน กว่าบาทเลยนะ อ่า สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย เลยนะครับผม อ่ะ ก็เป็นโอลีนของ X-Max นะครับผม โอเลี้ยงโอลีน ของเทียมนั่นแหละนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ของแท้หรอกนะ อ่ะ อันนี้ก็ อ่า ล้างให้สะอาดนะครับผม อ่า โอเคนะผม ก็ต่อไปนี่เป็น อ่า น้ำมันโชคนะผม อ่ะ เราใส่ประมาณ อ่า อะไรนะ แปดสิบ มิลลิลิตร นะผม ประมาณนะครับผม อ่ะ ผมเคยใส่แล้วนะผม ก็ผม กะไว้นะผม ก็ ประมาณ แปดสิบ มิลลิลิตร นะครับผม สำหรับ อ่า โชคตัวนี้นะครับผม ส่วนคนอื่นจะใส่ อ่า ประมาณไหนผมก็ไม่ทราบนะผม ซึ่งผมได้ตวง ลอง อ่า ดูความหนืดมันแล้วนะผม ก็ประมาณนี้พอดีนะครับผม อ่า อ่า ก็ความหนืดนะครับผม ความหนืดของน้ำมันนะครับผม ซึ่ง อ่า เราใช้ประมาณ อ่า แปดสิบ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ตวงมาแล้วแหละนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวเราเอาน้ำมันเข้าในกระบอกเลยนะครับผม อ่า ซึ่งผมมาทำคนเดียวนะผม มันก็จะยากนะ อ่าโอเคนะผมก็มันจะได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆอ่ะ อยู่ประมาณครึ่งกระบอกนะผม โอเคส่วน เรื่องอันนี้นะผมซึ่งพวกนี้ อ่าเรามาเรียงกันเลยนะผม อ่า มันต้องเอาอันนี้เข้าก่อนนะผมเนี่ย อันนี้นะครับผม อ่าเอาเข้าไปได้เลย ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นเกลียวหมุนเข้านะเพื่อนๆนี่นะ อ่าแล้วก็ต่อไปก็อ่า ตามด้วยอันนี้ อ่า ต่อไปก็เป็นอันนี้นะเพื่อนๆนะ เอาเข้าไปได้เลย แล้วก็อ่า จะเป็นแหวนสองตัว แหวนอ่า เดี๋ยวกิ๊บล็อกเข้าก่อนก็ได้นะผมหรือว่าเราจะเอาเข้าตอนท้ายก็ได้นะกิ๊บล็อกนี่นะ อ่ะเอาเข้าไปนะผม แล้วก็จะเป็นอ่า ซีลสองตัวนะผม อ่าซีล หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แต่ว่าอันเก่ามันจะหนากว่านี้นะ อันที่ติดมากับโชคมันหนากว่านะครับผมอ่ะ ให้เอาด้านนี้นะผม ให้เอาด้านนี้ออกด้านนอกนะ ก็คือ อ่าเอาด้านนี้หันลง อ่ะ ประมาณนี้ โอเคแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอ่า อันนี้นะผม ก็เอาด้านนี้หันลงนะ นี่นะครับผมมันจะมีสองด้านนะเนี่ย หันลงนะครับผมอ่า แล้วก็อ่า ต่อไปจะเป็นอ่า สปริงนะครับผม สปริงก็ด้านไหนก็ได้ แล้วก็จะเป็นแหวน แล้วก็อ่าอันนี้นะครับผม นี่นะ นี่ แล้วก็ให้เราไปเชื่อมตรงนี้นะครับผมเชื่อมตรงที่เราเจียออกนะผมเชื่อมให้มันติดกับไอ้นี่เลย อ่ะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอไปเชื่อมก่อนนะ อ่ะ อ่าโอเคนะผมก็หลังจากที่เราได้เชื่อมแล้วนะผม อ่าผมเชื่อมไม่สวยนะเพื่อนอ่า เหมือนว่าอันนี้มันจะอ่าเชื่อมไม่ค่อยติดนะครับผมอ่ามันก็เลยได้ประมาณนี้ <laughs> ไม่ว่ากันนะผมเพราะว่ามันอยู่ข้างในอยู่แล้วแหละนะ อ่าแล้วก็ต่อไปนะผมก็ให้เราอ่า เอาใส่ในกระบอกโชคได้เลย ก่อนที่เราจะใส่นะผมอ่าให้อ่าชโลมน้ำมันนะผมหรือว่าจาระบีเข้าไปด้วยนะครับผม เพื่อให้มันอ่าลื่นๆนะ น้ำมันก็หมดพอดีฮะ ประมาณนี้ นี่ก็ หนืดๆได้เลยนะครับผม ก็โชคที่มีน้ำมันอยู่แล้วนะครับผม ใส่เข้าไปได้เลย เฮ้ย ลืมนะเพื่อนอ่า เอาอันนี้เข้าไปด้วยดีนะครับผม อ่ะ ให้เอาตัวนี้เข้าไปด้วยอ่ะ ตัวนี้ก็อ่าใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็เอาลงไปเลย อ่า ก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะผม ค่อยๆยัดเข้าไปนะผม อ่า อ่า โอเคนะผม ก็หลังจากที่เราเอาซีลเข้าไปแล้วนะผม อ่า ซึ่งผมได้ใช้ อ่า ค้อนยางนะผม ค่อยๆตอกเข้าไปนะผม ตอกจากฝั่งนี้เลยนะผม มันจะดันซีลเข้าไปเองของมันนะผม ตอกรอบๆนะผม อ่ะ ค้อนยางประมาณนี้ ยี่สิบบาทนะผม อ่ะ ก็ต่อไปนะผมให้เราเอาปิ้นล็อกใส่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู ปิ้นล็อกก็ อ่า เราใส่ตอนนี้เลยนะครับผม ใส่เข้าไปทางนี้เลย อ่ะ ใส่เข้าไปนะผม อ่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็ อ่ะ เอาตัวนี้นะครับผม อ่ะ ตีเข้าไปได้เลย นะครับผม อ่ะ ผมทำคนเดียวนะผมลำบากหน่อยนะ อ่า โอเคนะผมก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเพื่อน ประมาณนี้นะครับผม อ่า คลิปนี้ก็อาจไม่ละเอียดเท่าไหร่นะผม เพราะว่าผมทำคนเดียวนะผม มันลำบากนะ ไม่มีแท่นปากกาจับด้วยนะครับผม อ่ะ ก็สาธิตทำให้ดูคร่าวๆประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะ